ก็สนุกดีค่ะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์พี่น้องอะไรอย่างนี้มากกว่าให้น้องกล้าแสดงออกด้วย
ก็จะเปปีบ้าก็เพราะว่าโอะฮะพอโดสาน้อยมาหล่อมาจะคือเฮาโหลเฮาละหัวปะหัวปะเป็นมาโงมางะโอโอว่าอาโอโอโจกะอยู่ดอยคอยยาว ฮัลโหลสาวน้อยละที่ไม้เมื่อใหญ่นะบาเจียหัวใจเลวพอตัวเก่าก็เลยโดยจุก็เลยต่อสาวหน้าแผ่หน้าเงาเฝ้าดอยเดียวได้ยายาก็บลุยาการก็บ่ได้เป็นดีใครตายแต่นา เมื่อพี่บ้า บ้าวอซอยซอยซอยกูละโอยละโตลือทายบาได้ต้องมาหน้าให้บาได้ต้องมาหน้าให้หน้าตาลายย้อยย้อยหน้าตาลายย้อยย้อย
โหยหนุกมากอยากแกล้งน้องอะแต่ว่าแกล้งแบบขำๆนะโหเห็นแล้วแบบ ขำมาบางคนแบบสายเอวแทบหลุดอะ <laughs> ชอบชอบ
แต่นาก็จะเปปีบ้า
ชอบชอบ
โอฮะพอโดสาน้อยมาหล่อมาจ้าคือเฮาโหลเฮาละหัวปะหัวปะเป็นมาโงมางะโอโอว่าอาโอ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 กะเพิ่มมาหาดี
ตอนที่ ตอนที่กินข้าวรวมครับ เพราะว่า มันมีความสุขครับที่ได้กินข้าวร่วมกับผู้อื่น
กะเลียมัวเสลามูลายาวลาตีลาเวลามาลามาลาโกลาดีลาช่วยมาฮาลาตาจา ได้มาละเสียโอเสียจา
ก็รู้สึกสงสารน้องนะครับ แต่มันเป็นบทบาทที่พี่ต้องทำ ขอบคุณครับ
มาเตอพี่ปะเลอสาวดอเตอมาจ้าซาน้อยตีงาตีลิชากะเลียมัวเสลามูลายาวลาตีลาเวลามาลามาลาโกลาดีลาช่วยมาฮาลาตาจามาหาสาดอยมาเฮาดีกว่าจะมาต่อได้มาละเสียโอเสียจา เป็นแฟนกะหมอ โน ขาใจ โบยโบยโบยขาใจโบยโบยหามาหาตาภาษาวิภาษาวะภาษาวิภาษาวะโยกาโมดอยโยกาโม